น่าเสียดายที่เขาไม่อาจพาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ใหญ่ได้เหมือนสมัยที่อยู่กับเรอัลมาดริดหรือตอนที่เล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส น่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บต่อเนื่องทำให้แฟนบอลได้เห็นเขาลงสนามน้อยเกินไป น่าเสียดายที่ช่วงเวลาของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมันมีระยะสั้นเพียงแค่ สาม ปี ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนออำลาวาราน แฟนผีขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ราฟาเอลวารานถูกยกให้เป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในรอบศตวรรษที่ผ่านมาครับ จากการที่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับเรอัลมาดริดถึง สี่ สมัย เคยคว้าแชมป์ลาลิก้ามา สาม ครั้ง และประสบความสำเร็จคว้าแชมป์กับทีมราชันชุดขาวครบทุกรายการ เขายังเป็นกองหลังตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกที่รัสเซียเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั้น ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แมนยูไนเต็ดได้ประกาศยืนยันผ่านสื่อทุกช่องทางของสโมสรว่าสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวสุดยอดเซนเตอร์แบ็กระดับโลกรายนี้มาจากเรอัลมาดริดได้สำเร็จ ซึ่งค่าตัวของวารานตามที่สื่อรายงานนั้นเบื้องต้นอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์และหากรวม add-on ทั้งหมดค่าตัวเขาจะพุ่งสูงถึง สี่สิบสอง ล้านปอนด์ได้เลย การเปิดตัววารานเป็นนักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ โดยเจ้าตัวมาใส่ในชุดสูทหล่อเต็มยศ เดินถือเสื้อแข่งทีมใหม่หมายเลข สิบเก้า ซึ่งเป็นเบอร์เดียวกันกับที่เขาเคยใส่ตอนที่เล่นให้กับเรอัลมาดริดในซีซั่นแรก มาโชว์ต่อหน้าแฟนบอลที่เต็มสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดซีซั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มลีดไป ห้าหนึ่ง วารานได้รับการปรบมือต้อนรับจากบรรดาเรดอาร์มี่ทั่วสนาม และได้รับการสวมกอดต้อนรับจากริโอเฟอร์ดินานด์อดีตตำนานกองหลังทีมปีศาจแดง ที่ในวันนั้นทำหน้าที่เป็น commentator ให้กับ บี ที Sport ด้วย อันที่จริงราฟาเอลวารานเกือบได้ย้ายซบแมนยูไนเต็ดตั้งแต่สมัยที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังคุมทีมแล้วด้วยซ้ำครับ โดยเซอร์อเล็กเคยเผยเรื่องนี้ในหนังสือของตัวเองที่ชื่อว่า Leading ซึ่งวางขายในปี สองพันสิบห้า ไว้ว่าในปี สองพันสิบเอ็ด ป๋าเฟอร์กี้เคยเดินทางด้วยรถไฟจากสถานียูสตันในกรุงลอนดอนไปที่เมืองลิวในประเทศฝรั่งเศส เพื่อพยายามคว้าตัววารานให้ได้ด้วยตัวเอง โดยในตอนนั้นเดวิดกิลซึ่งเป็นประธานสโมสรแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ดีมากๆ ที่จะปิดดีลคว้าตัววาราน ซึ่งเป็นกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี จากลองได้อยู่แล้วเชียว แต่ว่าซิเนดินซีดานซึ่งตอนนั้นทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับเรอัลมาดริดทราบเรื่องนี้ และพยายามบอกให้ทีมราชันชุดขาว รีบตัดหน้าคว้าตัวไปอยู่ด้วยให้ได้ และสุดท้ายวารานก็เลือกไปค้าแข้งที่มาดริดตามคำชักชวนของอดีตตำนานทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเป็นไอดอลของตัวเอง และทำให้เซอร์อเล็กต้องอกหัก แต่หลังจากที่ใช้เวลาอยู่ค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวนานถึง สิบ ปีเต็ม และประสบความสำเร็จที่สเปนครบทุกรายการจนอิ่มตัวแล้วทำให้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วารานเลือกตอบรับโอกาสย้ายมาเล่นในอังกฤษที่ซึ่งเจ้าตัวรอคอยมานาน การเซ็นสัญญาร่วมทัพยูไนเต็ดเมื่อ สาม ปีก่อน ถือเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมสำหรับทุกฝ่าย โดยเรอัลมาดริดสามารถขายได้ราคาดี หลังจากตกลงค่าตัวกับดาบิดอาราบาจากบาเยิร์นมิวนิกแบบฟรีๆ มารอเป็นตัวแทนไว้แล้ว ส่วนตัวของวารานเองที่อิ่มตัวแล้วกับราชันชุดขาว ก็ได้โอกาสหาความท้าทายใหม่ๆ และได้ค่าจ้างกับต้นสังกัดใหม่สูงถึงสัปดาห์ละ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ ซึ่งมากกว่าค่าเหนื่อยฤดูกาลสุดท้ายที่เขาได้รับจากเรอัลมาดริดในฐานะตัวหลักเสียอีก เท่ากับว่ากว่าที่วารานจะได้ย้ายสู่แมนยูไนเต็ดคือตอนที่เขาเป็นกองหลังชื่อดังในวัย ยี่สิบแปด ปี ไม่ใช่ดาวรุ่งอายุแค่ สิบแปด ที่เป็นเป้าหมายของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และมันก็น่าเสียดายเหลือเกินครับ ที่การมาอยู่กับทีมปีศาจแดงของวาราน ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่เหมือนสมัยที่ตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์ยังเป็นผู้จัดการทีม ราฟาเอลวารานประเดิมสนามให้กับทีมปีศาจแดงเป็นครั้งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่บุกชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเกมนั้นวารานเล่นได้อย่างโดดเด่นช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทแถมยังเป็นคนแอสซิสต์ให้เมสันกรีนวูดกระชากไปซัดมุมแคบเป็นประตูชัยแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็โชคร้ายมีปัญหาบาดเจ็บซึ่งช่วงที่วารานพลาดลงสนามเป็นช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาโซชาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่เขาพลาดลงเล่นไปหลายนัดในช่วงท้ายๆที่โซชาคุมทีมโดยไม่มีส่วนร่วมกับเกมที่ทีมออกไปแพ้เลสเตอร์ซิตี้ สี่สอง ไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองในเกมแดงเดือดที่แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน ศูนย์ห้า ไม่ได้ลงสนามในเกมที่แพ้กับแมนซิตี้คาโอลด์แทรฟฟอร์ด ศูนย์สอง และไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองในเกมที่บุกแพ้วัตฟอร์ด สี่หนึ่ง ซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้โซชาต้องโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังจากที่แมนยูไนเต็ดแต่งตั้งราฟ รังนิกเข้ามาคุมทีมขัดตาทัพแบบชั่วคราวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง วารานลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนัดที่รังนิกคุมทีมทั้งหมด สิบเอ็ด นัดในจำนวนนั้นเขาช่วยให้ทีมชนะได้ หก นัดเก็บคลีนชีทได้ สาม เกมและสามารถทำประตูแรกในฐานะนักเตะปีศาจแดงในเกมลีกนัดเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ฤดูกาลแรกของวารานกับแมนยูไนเต็ดถือว่าน่าผิดหวังครับเพราะทีมจบอันดับแค่ที่ หก ในลีกไม่ได้แชมป์รายการอะไรเลยและเสียประตูมากถึง ห้าสิบเจ็ด ลูกซึ่งเป็นสถิติการเสียประตูมากที่สุดของทีมปีศาจแดงในยุคพรีเมียร์ลีกแต่ไม่มีใครโทษวารานกับผลงานย่ำแย่ของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนั้นเพราะจากความพ่ายแพ้ในลีกทั้งหมด สิบสอง นัดมีถึง แปด นัดที่วารานไม่ได้ลงสนามแถมนั่นคือฤดูกาลที่แฮร์รี่แม็กควายฟอร์มหลุดอย่างน่าเกลียดบรรดาเด็กผีเชื่อนะครับว่าขอแค่ราฟาเอลวารานพร้อมเป็นตัวจริงมากกว่านี้ทีมก็น่าจะมีเกมรับและผลงานที่ดีขึ้นแน่นอนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเป็นเอริกเทนฮากซึ่งเกมอุ่นเครื่อง pre-season นัดแรกที่กุนซือชาวดัตช์คุมทีมปีศาจแดงวารานได้ลงสนามเป็นตัวจริงโดยจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟและช่วยให้ทีมชนะลิเวอร์พูลไปอย่างสวยหรู สี่ศูนย์ ในเกมแดงเดือดที่ราชมังคลากีฬาสถานในช่วงซัมเมอร์ปีนั้นเทนฮากเซ็นสัญญาคว้าตัวลูกทีมเก่าจากอาแจกอย่างลิซันโดมาร์ติเนสเข้ามาร่วมทีมและกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาได้เป็นตัวจริงทันทีทำให้สองเกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม วารานต้องนั่งสำรองดูเพื่อนไปก่อนเพราะเทนฮากยังให้โอกาสกัปตันทีมคนเดิมอย่างแฮร์รี่แม็กควายเป็นตัวจริงคู่กับมาร์ติเนสแต่ด้วยความพ่ายแพ้ยับเยินทั้งสองนัดแรกที่เทนฮากเริ่มคุมทีมในพรีเมียร์ลีกทำให้เกิดจุดเปลี่ยนขึ้นในเกมที่สามของซีซั่นเมื่อกุนซือชาวดัตช์เลือก drop แฮร์รี่แม็กควายที่ฟอร์มหลุดอย่างหนักไปนั่งสำรองแล้วให้ราฟาเอลวารานกลายเป็นเซนเตอร์ตัวหลักคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสและเกมนั้นแมนยูไนเต็ดเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลได้ สองหนึ่ง การจับคู่กันของลิซ่าวารานคือส่วนสำคัญช่วยให้แมนยูไนเต็ดของเทนฮากซีซั่นแรกทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆและทำให้แมนยูไนเต็ดคือทีมที่เก็บคลีนชีทมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เมื่อทำได้ถึง สิบเจ็ด นัดโดย สิบ ครั้งในจำนวนนั้นคือเกมที่วารานได้ลงตัวจริงการตัดสินใจเลิกเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสหลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อหันหน้ามาโฟกัสกับสโมสรอย่างเต็มตัวของวารานถือว่าได้ใจแฟนบอลปีศาจแดงอย่างมากและนั่นช่วยให้เขาเจอปัญหาบาดเจ็บน้อยลงเพราะลดภาระจากการลงเล่นในช่วงฟีฟ่าเดย์ไปได้นอกจากผลงานในลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ดีขึ้นจากซีซั่นแรกที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมแล้ววารานยังช่วยให้ทีมปีศาจแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้ด้วยเขาลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีในเกมนัดชิงที่ชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ และทำให้แมนยูไนเต็ดหยุดช่วงเวลาร้าง trophy นานถึง หก ปีลงได้แต่พอเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิ ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่นที่ สอง ของเอริกเทนฮากมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายครับและถือว่ากุนซือชาวดัตช์เดินดีลในตลาดซื้อขายผิดและวางแผนปีซีซั่นพลาดอย่างแรงและนั่นส่งผลอย่างหนักหน่วงให้ทีมปีศาจแดงทำผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องมาตั้งแต่เปิดซีซั่นแมนยูไนเต็ดตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับดาวิดเดเคอาร์นายประตูเจ้าของถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเพราะสโมสรไม่เต็มใจจะจ่ายค่าเหนื่อยระดับที่แพงกว่านายประตูทีมอื่นทุกคนอีกต่อไปประกอบกับเทนฮากอยากได้โกมือหนึ่งคนใหม่ที่สามารถบิวอัพเกมจากแดนหลังได้ดีกว่าจึงทุ่มเงินคว้าตัวอองเดโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวสูงถึง สี่สิบสามจุดแปด ล้านปอนด์นอกจากนั้นแล้วนะครับทีมปีศาจแดงยังใช้เงินแพงเวอร์ถึง หกสิบ ล้านปอนด์กับค่าตัวเมสันเมาส์ซึ่งเหลือสัญญากับเชลซีแค่ปีเดียวและสุดท้ายพอย้ายมาก็เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานทั้งซีซั่นขนาดดีลของลามุสฮอยลุนแม้จะเป็นการหวังผลระยะยาวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าตัวสูงถึง หกสิบสี่ ล้านปอนด์สำหรับกองหน้าที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากพอมันคือการใช้งบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผลสำหรับแมนยูไนเต็ดเลยจริงๆนอกจากดีลซื้อขายที่ขัดใจแฟนบอลแล้วในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสามแมนยูไนเต็ดยังวางโปรแกรมเดินทางทัวร์อุ่นเครื่องมากกว่าทุกทีมของพรีเมียร์ลีกรายงานข่าวเผยว่านักเตะผีแดงไม่แฮปปี้กับการวางโปรแกรมปีซีซั่นของสโมสรและไม่พอใจรูปแบบการซ้อมของเอริกเทนฮากที่ฝืนกล้ามเนื้อมากเกินไปจนนักเตะไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมมากพอสำหรับเกมการแข่งขันจริงวารานอาจจะเป็นคนทำประตูชัยช่วยให้ทีมเปิดบ้านชนะวูลแฮมตัน หนึ่งศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลแต่หลังจากนั้นมาทีมปีศาจแดงเต็มไปด้วยปัญหาทั้งในและนอกสนามมาโดยตลอดครับการเปลี่ยนผู้รักษาประตูอย่างกระทันหันแถมกองหลังคนสำคัญที่เล่นร่วมกันบ่อยๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วทางลิซันโดมาร์ติเนสกับลุคชอบาดเจ็บยาวตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นทำให้เอริกเทนฮากหาสมดุลในแนวรับไม่เจอแม้ว่าช่วงเดือนกันยายนจนถึงธันวาคมวารานอยู่ในสภาพพร้อมลงสนามแต่เทนฮากมองว่าแฮร์รี่แม็กควายอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าและเหมาะสมจะยืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวาในระบบแบ็กโฟร์มากกว่าโดยเทนฮากมองว่าวารานมักจะเล่นไม่ดีถ้าต้องยืนเซนเตอร์ตัวซ้ายทำให้มีช่วงหนึ่งเขาต้องกลายเป็นตัวเลือกรองจากจอห์นนี่อีแวนด้วยซ้ำไปฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ปัญหากองหลังสลับกันบาดเจ็บต่อเนื่องคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมปีศาจแดงผลงานย่ำแย่โดยคนที่ผลงานดีที่สุดเมื่อซีซั่นก่อนทั้งลุคชอและมาร์ติเนสแทบจะลงช่วยทีมไม่ได้ส่วนกองหลังคนอื่นๆนอกจากเดียโก้ดาโลก็ล้วนเคยเจ็บหนักในซีซั่นนี้กันทุกคนนับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาครับเทนฮากต้องใช้งานแผงแบ็กโฟร์ที่แตกต่างกันมากถึง สามสิบสอง แบบและใช้คู่เซนเตอร์แบ็กที่แตกต่างกันถึง สิบสาม คู่โดยไม่มีแบ็กซ้ายธรรมชาติให้ใช้งานในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเพราะทีมแพทย์ของสโมสรประเมินสภาพร่างกายของไทเรลมาเลเซียผิดพลาดโดยคิดว่ามาเลเซียน่าจะหายเจ็บกลับมาลงเล่นได้ตั้งแต่เดือนมกราคมแต่สุดท้ายจนป่านนี้ไทเรลมาเลเซียก็ยังไม่ฟิตพร้อมช่วยทีมขณะที่เซคิโอเรกิลอนที่สโมสรยืมตัวมาใช้งานในช่วงครึ่งซีซั่นแรกก็ส่งคืนต้นสังกัดเดิมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาไปให้เบรนท์ฟอร์ดยืมใช้งานต่อไปเรียบร้อยแล้วแผงหลังที่ขาดความสมดุลแผงกองกลางที่ขาดคุณภาพประกอบกับเทคนิคของเอริกเทนฮากที่มักจะปล่อยให้เกมเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งบุกผ่านมาถึงหน้าประตูฝั่งตัวเองมากเกินไปจนฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสลุ้นจบสกอร์เยอะทุกนัดทำให้แมนยูไนเต็ดเสียประตูไปมากกว่า แปดสิบ ลูกรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ถือเป็นผลงานเกมรับที่แย่ที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีของสโมสรในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ แมนยูไนเต็ดยังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับเมื่อเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาเป็นหนึ่งในเจ้าของร่วมและมีอำนาจบริหารด้านกีฬาทำให้สโมสรต้องการการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่และหนึ่งในเรื่องสำคัญก็คือการลดเพดานค่าจ้างโดยพยายามหาทางปล่อยนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงแต่ไม่คุ้มที่จะรั้งตัวไว้ออกไป ราฟาเอล วาราน ซึ่งรับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ ถือเป็นนักเตะที่ค่าจ้างแพงเป็นอันดับที่สองของสโมสรในตอนนี้ โดยเป็นรองแค่คาเซมิโร่ที่รับค่าจ้างสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ย้อนไปในแถลงการของแมนยูไนเต็ดในวันประกาศเซ็นสัญญากับวารานเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดิมทีทีมปีศาจแดงระบุว่าวารานจะค้าแข่งกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่ความจริงเพิ่งจะมาถูกเปิดเผยเอาในฤดูกาลนี้ว่าจริงๆแล้ววารานเซ็นสัญญาเบื้องต้นเพียงแค่ สาม ปี หรือเล่นให้ทีมจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น ส่วนการค้าแข่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า มันคือกรณีที่ทั้งสโมสรและนักเตะตกลงใช้ออปชั่นต่อเพิ่มอีกหนึ่งปีเท่านั้น ถึงแม้ว่าวารานจะเป็นกองหลังฝีเท้าดี แต่การได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดแค่ไม่ถึงร้อยนัดรวมทุกรายการในตลอด สาม ปีที่ผ่านมา โดยมีปัญหาบาดเจ็บบ่อยมาก จึงชัดเจนว่าสโมสรไม่พร้อมจ่ายค่าจ้างสูง ให้ผู้เล่นที่มีสภาพร่างกายเปราะบางเช่นนี้ต่อไป และนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ทุกฝ่ายจะเห็นตรงกันว่าจะไม่ใช้ออปชั่นต่อสัญญากับวารานเพิ่มอีกหนึ่งปี เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวนักเตะได้หาต้นสังกัดใหม่ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เลย ในวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ราฟาเอล วาราน อัดคลิปอำลาแฟนบอลแมนยูไนเต็ด โดยเผยว่ามันเป็นช่วงเวลา สองถึงสาม ปีที่ยอดเยี่ยมที่ได้เล่นเพื่อสโมสรที่พิเศษแห่งนี้ และได้สวมเสื้อตัวนั้น ครั้งแรกที่ผมไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะนักเตะแมนยูไนเต็ดมันบ้ามาก บรรยากาศมันเหลือเชื่อจริงๆ ผมตกหลุมรักสโมสร ตกหลุมรักแฟนบอล คุณต้องเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเพื่อเข้าใจว่าสิ่งนี้คือตัวแทนของอะไรสำหรับลูกๆของผมที่นี่คือบ้าน และมันเป็นสถานที่ที่พิเศษสำหรับผมไปตลอดชีวิต ปัจจุบันราฟาเอล วารานอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วครับ อันที่จริงถือว่าเขายังอยู่ในวัยที่เล่นในระดับสูงได้อยู่ โดยรายงานข่าวเผยว่ามีหลายทีมจากอิตาลีสนใจคว้าตัวเขา ขณะที่สโมสรในซาอุดิอาระเบียก็พร้อมสู้ค่าจ้างได้แบบสบายๆ ซึ่งหลังจากที่มีประกาศยืนยันแล้วครับว่าวารานไม่ใช่ผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า แน่นอนว่าทีมปีศาจแดงต้องเซ็นสัญญากับกองหลังหนุ่มๆเข้ามาแทนให้ได้ โดยชื่อที่ตกเป็นข่าวบ่อยที่สุดในช่วงนี้คือโทซิน อดาราบิโอโย เซนเตอร์วัย ยี่สิบหก ปีของฟูแล่มซึ่งจะหมดสัญญากับทีมเจ้าสัวน้อยหลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดยังมีข่าวลือกับเกลสันเบรเมอร์ของยูเวนตุส อันโตนิโอซินวาดาวรุ่งของเบนฟิก้า และเลนี่โยโรเซนเตอร์แบ็กของริวอีกด้วย ซึ่งเชื่อว่าเราจะได้เห็นข่าวลือกับคนอื่นๆตามมาอีกเพียบแน่ๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับแมนยูไนเต็ดซื้อปราการหลังตัวกลางเข้ามาใหม่แทบทุกปี แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ ที่พร้อมจะยกระดับเกมรับให้กับทีมในระยะยาวได้เสียที น่าเสียดายครับที่แม้แต่กองหลังระดับกวาดแชมป์มานับไม่ถ้วนอย่างวารานก็ยังไม่ใช่คนที่สโมสรจะฝากความหวังระยะยาวได้อีกเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นเราก็เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงทุกคนไม่มีใครเกลียดเขา เพราะถึงแม้เจ้าตัวอาจจะได้ลงเล่นไม่ต่อเนื่อง แต่ทุกครั้งที่เขาได้ลงเป็นเซนเตอร์ให้กับทีม เขาคือกองหลังที่ทีมไว้ใจได้เป็นอันดับต้นๆของทีมชุดนี้ และตลอด สาม ปีที่ผ่านมาวารานแสดงความเป็นมืออาชีพให้เห็นมาตลอดอย่างแท้จริงครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ